แม่มถ่ายของพี่ต่อปะ สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นคลิป ลูกปลาช่อนนะครับอันนี้อายุ 25 วันนะครับ เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ช่วงที่เขากำลังถ่ายน้ำอยู่นะครับ เยอะมากๆ ปกติเอาลงบ่อก็ประมาณ 30-45 วันนะครับ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะยังมีเห็ดนางฟ้าให้อีกนะ รายได้เสริม
นี่นะครับ
วันละ500-600
สำหรับใครที่
ออกกำลังออก
ต้องการอยากจะได้
กำลังแทงเข็ม
ลูกพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นเบอร์โทรไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ
กินได้เหรอ
มีจำหน่ายลูกด้วยนะครับ
อิ่มเลย แสดงมันอิ่ม กินกันทุกที่
วันหนึ่งเลี้ยงกี่มื้อครับ แบบเนี้ย
วันนึง สักมึงเลี้ยงกี่มื้อสักวันนึง
ถ้าเอาให้โตวันให้กินทุก2 ชั่วโมง
อืม เป็นการกระตุ้นให้โตไว
โตอ่ะ